สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube นี่คลิปนี้มาช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้ก็มาขายเหรียญนะครับ ถ้าเป็นช่องผู้ชายขายเหรียญก็คือผมจะมารีวิวแล้วก็มาขายเหรียญนะครับ มีเล็กๆน้อยๆนะครับ มาทำคลิปรีวิวแล้วก็แบ่งปันพูดคุยกันนะครับ ก็ช่องนี้นะครับขายอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าซื้อไปอีกช่องหนึ่งนะครับ ไปดูคลิปราคารับซื้อได้ทางช่อง SaranromCoinChannel นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 72 แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ 71 นะครับ เหรียญ 5 บาทครุฑก็ยังพอมีนะครับ เหรียญ5 บาทครุฑตรงนะครับ ก็แต่ว่าน่าจะไม่ถึง 50 เหรียญนะครับ นี่นะครับยังมีอยู่นะครับ ใครสนใจก็ทักได้นะครับ 5 บาทครุฑตรงนะครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ แจ้งนิดนึงนะครับ ท่านที่ต้องการจะซื้อเหรียญนะครับ ทักไลน์สลานลม888นะครับ ก็ต้องการเหรียญอะไรก็ทักมาเลยนะครับ สอบถามได้นะครับ เหรียญคลิปที่จะลงนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับ วันนี้ <coughs> มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญนี้มานะครับ เป็นเหรียญถุง วาระ ผมไม่แน่ใจว่าหลาย ๆ ท่านมีกันหรือยังนะครับ <coughs> เหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับร9ครองราชเสมอ2เท่าร4นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับจำนวนในถุงนี้50 เหรียญนะครับ ก็1ถุง500นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมาในราคา500นะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับ เนี่ยเหรียญที่ได้มาก็ น่าจะ50เหรียญนะครับ เพราะผมยังไม่ได้นับตั้งแต่ที่แกะมานะครับ เดี๋ยวก็จะนับดูนะครับ แต่ว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะว่า <coughs> พี่เขาเป็นพ่อค้ามานานนะครับ <coughs> ด้านหน้านะครับจะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 กับรัชกาลที่ 4 นะครับ เป็นเหรียญนิกเกิล10 บาทนะครับ หน้าเหรียญ10 บาทนะครับ นี่นะครับ ปีพ.ศ. 2524 นะครับ อันนี้ <coughs> ผมมาแบ่งปันนะครับให้กับ FC ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เหรียญละ 25 บาทนะครับ มีทั้งหมดน่าจะ 50 เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญนิกเกิล10 บาทนะครับ สภาพสวยเดี๋ยวผมใส่ถุงซิปให้นะครับ คือผมเพิ่งได้มาผมยังไม่มีเวลาเดี๋ยวผม จะใส่แบบนี้ให้นะครับเพื่อนๆเนี่ยจะใส่ให้เป็นเหรียญแบบนี้ไปนะครับ ก็ไปหาตลับหรือว่า ไปลองดูนะครับ อันนี้มันมีรอยบ้างนะครับ เป็นรอยกระแทกจากในถุงนะครับ เพราะเหรียญอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ ขายเหรียญละ 25 บาทนะครับ มีแค่ 50 เหรียญก็แบ่งกันไปนะครับ คนละ <coughs> 4 เหรียญ5 เหรียญนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ค่าจัดส่งพูดค่าจัดส่งก่อน ค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ เป็นจัดส่ง EMS ใส่กล่องนะครับ นี่นะครับ เหรียญวาระนี้นะครับ สภาพ ออกจากถุงเลยนะครับ เหรียญละ25 บาทนะครับใครสนใจก็ สั่งได้นะครับกับ สั่งมาทางช่องได้นะครับทาง ไลน์ดี Saranrom888 นะครับแล้วก็ <coughs> ไม่ยาวครับคลิปนี้มี2รายการมีชุดนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ1 2เดี๋ยวขอขยับกล้องดีกว่านะครับ <coughs> เดี๋ยวนับให้ดูเลยนะครับเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานกับเหรียญแบบ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับผมได้มาอย่างนี้นะครับผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับมีพ่อค้า ก็เจ้าเดียวกันนี่นะครับขายแล้วผมก็ สั่งซื้อมานะครับ <coughs> 2แล้วนะครับ3เพื่อนๆดูวาล่าเองนะครับ4 5 6 7 8 9นี่นะครับ10 11 12 13 14 15นี่นะครับสภาพสวยนะครับ15 16 17 18 19 20 20แล้วนะครับขออนุญาตใส่ถุงนะครับ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42อันนี้มันเหมือนปั๊มเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับ เหมือนขอบเคลื่อนนะครับ42 43เนี่ยสภาพสวยเลยนะครับ44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 60นะครับ60เหรียญละ ยังไม่หมด61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 80เหรียญแล้วนะครับ หมดแล้ว81 82 83 84 85 86 87 88 88เหรียญ ทั้งหมดถุงนี้88เหรียญนะครับผมไม่ได้แยกขายนะครับผมไม่มีเวลาต้องขออภัยด้วยนะครับ88เหรียญถุงนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานแล้วก็เป็นสภาพเก่าเก็บนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นสภาพที่ผมนับให้ดูแล้วนะครับ88เหรียญนะครับชุดนี้ผมขายเหมาไปเลยนะครับ88เหรียญผมขอขาย900บาท นะครับเฉลี่ยแล้วตกเหรียญ10กว่าบาทขอท่านที่พร้อมนะครับ88เหรียญ900นะครับค่าจัดส่ง50ลองพิจารณาดูก่อนนะครับมีชุดเดียวนะครับคลิปนี้มี2รายการนะครับเพื่อนๆมีเหรียญนี้ เหรียญนี้เหรียญละ25บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญละ25บาทแล้วก็ใครที่รับชมมาถึงตอนท้ายนะครับ ชุดนี้88เหรียญ900บาทค่าส่ง50แล้วก็มีเหรียญครุฑตรงสภาพผ่านการใช้งานมีล้างมานะครับเหรียญละ55บาทนะครับคลิปนี้มี3รายการนะครับก็จับจองกันได้จบแล้วหมดแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะมีอะไรมาขายนะครับ ท่านที่รอเหรียญหมุนเวียนเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงเดี๋ยวผม คัดแยกก่อนนะครับผมยังไม่ได้จัดเหรียญหมุนเวียนเดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะมีเหรียญหมุนเวียนมาแบ่งปันให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ